สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิป สาธิตวิธีการใช้ PyQGIS กับ Library GDAL นะครับ คลิปนี้ ก็จะ นำเสนอนะครับวิธีการ เปิดข้อมูลนะครับ ข้อมูล raster นะครับ DEM นะครับของลุ่มน้ำยมเนี่ย โดยใช้ Library ชื่อว่า GDAL นะครับ ผ่าน Py เรียกผ่าน Python นะครับใน QGIS นะเราก็จะมาดู ในส่วนของ จำนวนพิกเซลนะครับในแกน x และแกน y นะครับแล้วดู projection อย่างนี้นะครับ ดูค่า geo transform แล้วก็จำนวนของพิกเซลนะ แล้วจากนั้นเราก็ดูค่าสถิตินะครับเรามาดูกัน นะครับก่อนอื่นนี่คือเราก็ต้อง import GDAL ก่อนนะครับจากนั้นก็ เราก็มานะครับกำหนด path นะครับสำหรับที่จะเรียกใช้ข้อมูลก็อยู่ใน ID ตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูล DEM ธรรมดาทั่วไปนะครับที่ดาวน์โหลดมานะครับถ้า ทางผู้ชม ไม่มีก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ DEM เดี๋ยวนี้เป็นโหลดได้ฟรี SRTM DEM Gtopo อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอาดาวน์โหลดมาใช้งานในการเรียนได้นะครับโอเคเราจะอ่านข้อมูลก่อนนะครับจะทำการอ่านข้อมูล ก็ GDAL นะครับเนื่องจากเรา เรียกมาแล้วนะครับแล้วก็ Open เลยนะฮะ อันนี้เราไม่ต้องลงอะไรใหม่เพิ่มนะฮะ เพราะว่าตอนลงโปรแกรมเนี่ย PyQGIS เขาลง QGIS เขาลงให้อยู่แล้วนะครับ โอเค อย่างนี้ครับเราลองดูนะครับลองรันก่อนนิดนึง นะครับ ds เป็นยังไง กด ds นะครับก็จะมี osgod gdal datasets นะครับ proxy ก็จะไปเรียก มี เป็นข้อมูลนะครับ ที่ เข้ามาเก็บไว้ใน ds เปิดไว้นะครับตัวนี้เราจะอ่านละนะครับ print โอเคนี่เรา print ขนาดจุดภาพนะครับขนาดจุดภาพ ก็จะดูเป็น raster size นะครับ ds มีอะไรบ้างมี ds raster x raster x size นะครับ x Size แล้วก็ ds raster y size อ๋อโอเค อันนี้เราดูขนาดก่อน โอเค เรามี x x ก็คือ คอลัมน์ อันนี้ก็คือแถวนะครับ จากลุ่มน้ำยมก็มีลักษณะเรียว ทอดตัวแล้วเหนือจดใต้นะครับ มีความยาวมากกว่าความกว้างนะครับ y มากกว่า x ก็ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็ดู ว่ามีเส้นโครงแผนที่นะครับ ใช้ เส้นโครงแผนที่ระบบพิกัดอะไรยังไงนะ ลองมาดูกันว่าเราก็ ds get นะครับ projection นะครับ get projection โอเค ออกมาเยอะเลยนะฮะ ระบบพิกัดเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับเป็น WGS 84 Datum WGS 1984 นะครับ แล้วก็ส่วน Spheroid ก็จะมีตรงนี้นะครับค่าพารามิเตอร์ของ Spheroid นะครับ แล้วก็ อะไร PSG 7030 โอเค อันนี้คือหลักๆค่านะครับในระบบพิกัดของเขา ของ DEM ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะดูค่า geo transform geo transform โอเค ds get geo transform นะครับ transform geo transform ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ มุมซ้ายบนนะครับ ตัวนี้เป็นมุมซ้ายบน ก็คือเป็น ค่า longitude กับ latitude นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ความละเอียดของจุดภาคนะครับ มีหน่วยเป็น องศา นะครับ โอเค อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ดูจำนวนแบน นะครับ แน่นอนแล้วว่ามันจะต้องมี ไม่จะมีแบนเดียวนะฮะเป็น แบนมีแบนเดียวนะครับเนื่องจากเป็น DEM ไม่ใช่ภาพดาวเทียมที่มีหลายแบน เราลองดูนะครับ F test raster เขา band ก็มี band เดียวนะครับ จากนั้นแล้วเรารู้ละว่าข้อมูลเนี่ยมัน มีข้อมูลลักษณะของเราเป็นลักษณะยังไงนะ ซึ่ง ตอนก่อนใช้ข้อมูล raster เนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจสอบข้อมูลพวกนี้ เสมอนะครับในครั้งแรกเนี่ยนะครับ ในครั้งแรกเราใช้อย่างนี้นะครับ เราก็ นะครับสามารถที่จะเข้าใจข้อมูลนะครับ เห็นว่า GDAL เนี่ยที่ตอนแรกนะครับตอนคลิปแรกนี้ที่แนะนำว่ามันมีหลาย format มากนะครับ นั้น GDAL เนี่ยสามารถที่จะอ่านข้อมูลนะครับ หลายนามสกุลโดย เดี๋ยวนี้มันมีข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของ assimilation นะฮะ เป็นเรื่องของ การรวมหลอมรวมข้อมูลอะไรเงี้ยของทางด้านอากาศนะครับข้อมูล ภูมิอากาศนะครับข้อมูลบรรยากาศนะครับที่เป็นระดับ 4 dimension นะครับนั้น GDAL เนี่ย จะมีความสำคัญมากเลยนะครับในการจัดการข้อมูลแล้วก็สามารถอ่านข้อมูลได้นะครับ โอเคต่อไปเราก็จะดูในเรื่องของสถิตินะครับ เรา จะดูว่าสถิติของภาพเป็นยังไงนะ เพื่อที่จะเข้าใจภาพ ของเรานะครับข้อมูลภาพของเรา โอเคเรา get raster band นะครับ get raster band ก็ get เข้ามาก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ ขอคอมเมนต์ไปก่อน จากนั้นเราก็จะ โอเคพิมพ์ค่าละ เราจะดู no data ก่อนนะครับ ถ้า no data นะครับ no data แล้วก็ band 1เนี่ย get no data value นะครับ โอเค band 1 band 1ก็คือตรงนี้นะครับ get no data value นะครับเราจะใช้ส่วนนี้นะครับคำสั่งนี้เนี่ย เพื่อที่จะดูว่า no data มันมีค่าอะไรโอเค ตรงนี้นะครับมีสระอี no data 32767.0 นะครับ อันเนี้ย ถ้าพิกเซลไหนมีค่านี้แสดงว่า เป็นไม่เป็นค่าที่ไม่มีค่าสังเกตหรือว่ามันไม่มีค่านะครับฉะนั้นเวลาเราทำการ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราจะต้องจัดการกับ no data นี้ให้ดี นะครับยิ่งเป็นข้อมูลด้านอากาศเนี่ยนะ ก็ต้อง ดูให้ดีนะครับ จัดการให้ดีคิดให้ดี ส่วนนี้โอเคเราหาค่า min นะครับ หาค่า min band 1นะครับ get อะไร get minimum นะครับ get minimum โอเค min อย่างเดียวไม่พอ max ด้วย maximum นะครับค่า max ค่า max maximum maximum โอเค โอเคแค่นี้ก่อน อ๋ออันนี้มันไม่มีนะครับมัน น่าจะไม่ ถูก บรรจุไว้นะครับ ในส่วนของข้อมูลชุดนี้ จากนั้นก็ data type เป็นชนิดนะครับชนิดของ data type band get unit type โอเค get unit type get unit type get unit โอเคตัวนี้ ชนิด data type โอเคไม่ชัดเจนนะโอเคก็ประมาณนี้แหละครับก็เป็นค่าที่ สถิติที่เราควรจะต้องตรวจสอบ raster นะครับทุกครั้ง ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเพื่อให้เข้าใจข้อมูล ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ